สวัสดีครับ พบกับช่อง PHUWA living ที่ดินทำเลดีน่าลงทุนนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินสวยอีกแปลงหนึ่ง วิวภูเขาซะด้วย แปลงนี้มีทั้งหมด 8 แปลงนะครับ แต่เหลือแปลงสุดท้ายก็คือแปลงนี้ มีหมุดชัดเจนนะครับ แปลงนี้ 1 งาน 67 ตารางวา ขายแค่งานละ 250,000 ราคานี้ได้วิวภูเขานี่หายากแล้วนะครับ ในจังหวัดเลย ข้างหน้าแปลงของแปลงนี้จะเป็นทางสาธารณะนะฮะที่ตรงรถยนต์จอดอยู่ จะเป็นทางสาธารณะแล้วก็ออกไป ถนนซีเมนต์แล้วฮะ แปลงนี้อยู่ห่างจาก ในตัวอำเภอเมืองเลยไม่ถึง 20 กิโลนะครับ เหมาะกับการสร้างบ้านพัก บ้านสวน บ้านหลังเกษียณมาก พักผ่อนจากความวุ่นวายในเมืองนะครับ ได้บรรยากาศนี้ก็ดีเหมือนกัน เล่นเสียงนกทั้งวันครับ แถวนี้ ข้างๆก็เป็นสวนยาง มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เหงา ไม่เปลี่ยว ใครสนใจติดต่อ มาได้ที่ช่องนี้เลยนะฮะ หรือติดต่อเบอร์ 061-192-9798 หรือใครอยากให้ผมไปขายที่ให้ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ในจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ